ค่ะพบกับช่องเกษตรพันล้านอีกแล้วนะคะ หรือช่องออมสินพาเพลินนะ วันนี้นะคะ มาในแต่งตัวแบบคลีใบนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาจะให้อาหารหมูนะคะนี่ค่ะ เราก็ต้องไปหาคุณเกษตรพันล้านก่อนนะคะ เพราะว่า เราเนี่ยไม่รู้ว่าจะให้เลยหรือว่าไม่ให้เลยเพราะว่าเราตักไว้แล้วนะคะ ก็คือผสมประสานเลยแบบเรียบร้อยนะคะ ไปหาคุณเกษตรพันล้านก่อนนะคะ เกษตรพันล้านค่ะ หาก่อนนะคะ หาป๊าป๊า เดี๋ยวเราอ่ะจะเรียกป๊าป๊าแล้วก็พ่อนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะเรียกว่าพ่อนี่แหละ แต่ว่าบางทีนะคะเราก็เรียกเกษตรพันล้าน พ่อ เรียกดีกว่า เรียกว่า ป๊าป๊าก็ได้ แต่ว่าป๊าป๊าหายอะทุกคน เรียกว่าป๊าป๊าก็ได้นะ พ่อ พ่อ หายไปไหนวะ ทุกคนตอนนี้พ่อหาย ป๊าป๊าคือแบบหายเลย หายไปไหนอะ เอ้า ไง ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าอยู่นู่น ป๊าป๊า อันนึงเราลืมถูเอ้ยเราลืมถือครุมา ทุกคนอุ้ยตายแล้ว ลืมถือครุมา ไป ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าคะ ป๊าป๊าหายทุกคน ว่าไง ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าคะ พ่อ เรียกป๊าป๊าไม่ได้ยินเรียกพ่อเลยนะเนี่ย ป๊าป๊าตอบแล้วนะคะป๊าป๊าเราจะไปหาป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าอยู่นู่น ป๊าป๊านะคะอยู่นู่นนะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยอ่ะ นี่นะ ประมาณนี้ ฮะ โอเคค่ะ โอเคป๊าป๊า โอเคเราจะไปเอาข้าวที่อยู่ในถุงนะคะโอ้ยสู้เดินมาหาป๊า โอเคค่ะ โอเค โอเคโอเค ป๊าป๊าบอกว่าให้เอาข้าวในถุงอะค่ะใส่ให้หมดเลยก็คือมาเดี๋ยวเราจะมาดูกัน คนเข้ามาอยู่ในรำข้าวนะคะ ป๊าป๊านะคะ บอกว่า ให้เอาข้าวที่มันอยู่ในถุงนะคะมาใส่ให้น้องหมูเรากิน นี่ อ่ะงั้นเราไป ไอเอาข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาให้อาหารหมูนะ จะมาเดิน ขึ้นตรงนี้ค่ะ ไป เดี๋ยวหมูมันรอนาน เสือ มาทุกคน เอาข้าวป๊าป๊าบอกว่าอะไรนะ ให้เอา เฮ้ย เฮ้ย มาแอบกินลูกชิ้น <laughs> ไม่ต้องแอบ นี่ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ อือฮึอือฮึ ข้าวที่อยู่ตรงไหนวะ ข้าวที่อยู่ไหนไหนอะทุกคนป๊าป๊าบอกว่าไง ข้าวที่อยู่ ตรงกระท่อม ตรงไหนเราไม่เข้าใจอันนั้นไงนั่นไง เนี่ย ไปเอากัน แป๊บนึงนะคะคนน้องออมหิวน้ำ ไปค่ะ อืม ป๊าป๊านะคะเป็นคนบอกให้เอาใส่ เราจะใส่ตามป๊าป๊าเลยโอ้ย ทำไมอ่ะทุกคน เฮ้อ นี่เราคือเราตั้งกล้องนะคะ โอเค มาเอาข้าวใส่กันเลย นี่นะคะ เออ แป๊บหนึ่งนะคะ อะไรยัง โอเค ตั้งแล้วนะคะ มา เอาข้าว ใช่ไหมทุกคน ข้าวที่อยู่ตรงกระท่อม ใช่แหละใช่แหละเพราะมันมีข้าวถุงนี้ถุงเดียว ไปค่ะจับใส่ อืม <laughs> ป๊าป๊าบอกว่า ใส่ทั้งหมดโอ้ เอ้ย แป๊บหนึ่ง ยิ่งคาใส่เรียบร้อยเลยเราก็จะมาผสมผสานให้เข้ากัน ไม่แต่ว่าเราต้องไปใส่น้ำนะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อาหารของอุดอุด เราจะไปใส่น้ำที่นั่นนะคะ อุ้ยรองเท้า